Okay, let's go.
แจ๊กกี้ขออะไรกันนะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเคค่ะ แจ๊กกี้ต้องนี้มาค่ะ
เอาเลยปะ
เอาเลยแล้ว โอเคค่ะ
อะไรนะ5 4 3แจ็คกี้ขาครับ
ครับ
ไป
แฟนคอนใช่ ไหม
fan con ครั้งแรกในชีวิตของนะครับผมก็ขายบัตรแล้วนะครับผมที่ Event Pop นะครับผมก็สามารถเข้าไปกดบัตรกันได้นะครับผมตอนนี้บัตรยังไม่หมดนะครับผมยังเหลือโซน C อยู่นะครับผมที่บอกว่ายังมีบัตรเหลืออยู่แล้วก็โซน B นะครับยังเหลืออยู่อีกนิดนึงนะครับผมรีบกดก่อนโซเอานะครับ
ตอนนี้เตรียมตัวเป็นยังไงบ้างเพราะว่าอีกไม่กี่อาทิตย์
มันใกล้แล้วอีกไม่กี่อาทิตย์แล้ว
อีกไม่กี่อาทิตย์แล้วตอนนี้เตรียมตัวไปประมาณ 80%แล้วครับผมตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนระหว่างการซ้อม part performance part ดนตรี part ร้องอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็กำลังแบบว่าจะเตรียมโชว์ให้ทุกคนได้แบบว่าดูแบบสุดพิเศษที่สุดแล้วก็กำลัง ซ้อมโชว์กับ guest ด้วยครับ
เออ
เออ
ด้วยความที่เราลงมือเองทุกอย่างเราจัดการเองทุกอย่างมันมีความเครียดกดดันอะไรตรงไหน
ครับ
เออ
ความเครียดกับความกดดันมีอยู่แล้วครับผมแต่ว่าก็จริงๆอยากจะทำให้เต็มที่เนาะเพราะว่าขึ้นชื่ออยู่ว่าเป็น fan con จริงๆเราอยากทำแบบมันแบบว่าเสิร์ฟแฟนๆทุกคนให้ได้มากที่สุดอยากจะทำให้ได้แบบที่ทุกคนต้องการมากที่สุดไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ part merchandise part โชว์ part การดูแลในคอนเสิร์ตทั้งหมดเลยก็อยากจะทำออกมาให้ มันดูแลได้ทั่วถึงทุกคนมากที่สุดเลยครับ
แสดงว่าแฟนคอนครั้งนี้เราจะแบบว่าสามารถเดินไปพบปะ FC เราได้เลย
มีแน่นอน เราจะไปหาทุกคนแบบใกล้ชิดแน่นอนเลยก็ต้องแบบรอติดตามนะครับผมใครยังไม่มีบัตรนะครับผมสามารถไปกดบัตรกันได้นะครับ
อยากหลายคนอยากจะเห็นแขกรับ
แขกรับเชิญ guest ของเรา
spoil แขกรับเชิญ
guest ของเราจริงๆ ตอนนี้ spoil ไปแล้วทั้งหมด 3 คน
เออ
แต่ว่าจริงๆ มีบุคคลลับอีกคนหนึ่งที่เรายังไม่บอกว่าเป็นใครอะไรเงี้ย
แล้วจะมี guest ทั้งหมดสี่คน
ใช่ มั้งมี 4 คนมั้ง
มา แต่สามคนนี้คือเราบอกชื่อได้แล้ว
ไม่บอกไม่ได้ครับผม
ก็ยังบอกไม่ได้
เราให้ทุกๆคนไปแบบว่าเดากันแต่ว่าส่วนใหญ่ก็น่าจะรู้กันหมดแล้วแหละ ใช่เป็นเอางี้กี้จะใบ้ตรงนี้อีกทีหนึ่ง
เออใบอีกทีนึงตรงนี้
ก็คือเป็นคนที่ เป็นเพื่อนแจ็คกี้
เป็นเพื่อนแจ็คกี้
โอ้โหเยอะเลย
แจ็คกี้มีเพื่อนเยอะเลยอ่ะ
แจ็คกี้เพื่อนเยอะเป็นเพื่อนแจ็คกี้ scope แคบลงมาอีกนิดก็คือ เป็น เป็นแก๊งแจ็คกี้
เฮ้
เรามีแก๊งอยู่
ย เฮ้ยเออเป็นแก๊งด้วยเป็นเพื่อนแล้วหนึ่ง
เออ ใช่แล้ว
อยู่วง
มีอีกไหมมีใบ
ก็
เดียวกันเคยอยู่วงเดียวกัน
อะไรอีกไหม
ไม่บอก แล้วก็เป็นคนที่มากความสามารถทุกคน
เฮ้ย
อ่า
อ๋อ
อ๋อรู้แล้วเลยเหรอ
หรือว่าแฟนๆจะได้เห็น reunion หรือเปล่า
อาจจะได้ reunion อะไรสักอย่างหรือเปล่า
ไม่ว่าอันใดก็อันหนึ่ง
ไม่ว่าอะไรกันหนึ่งใช่
เอ อ
อยากแบบมีสาวๆไหมหมายถึงว่ารับเชิญเป็นสาว
เออแล้วมีผู้หญิงไหม
เออ
แขกรับเชิญเป็นสาว
ๆที่เห็นแล้วต้องว้าว
ๆไม่บอก
เอาแล้วนอกจากเกสเรามีอะไรที่แบบพิเศษสุด
นอกจาก guest เราจะมีโชว์พิเศษครับผมที่แจ็คกี้แบบว่า arrange โชว์ของแจ็คกี้ใหม่หมดเลยเพลงของแจ็คกี้ใน EP 01 ทั้งหมดแล้วก็เพลงใหม่ Medium Rare นะครับผมทั้งหมดถูก arrange ใหม่หมดเลยแล้วก็จะมีโชว์พิเศษที่เป็นเพลงพิเศษที่แจ็คกี้บอกว่าเตรียมมาอยากจะโชว์ให้ทุกคนได้เห็นจริงๆมันมีแบบว่าทั้ง part ที่เล่นกับความรู้สึกอย่างเงี้ย part ที่ ให้ทุกคนได้ดู performance แบบเต็มๆอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเต้นหรือว่าแบบว่าร้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อีก part หนึ่งเป็น part ที่แบบว่าแจ็คกี้ อยากโชว์ perform ด้านการร้องให้ได้มากที่สุดเลยครับ
ๆแสดงว่าแฟน
มีโชว์ร่างทองร่างทองไหม
โอ้โหอันนี้ก็ต้องรอติดตามครับคุณพี่
แสดงว่ามีครบทุกรสชาติ
มีครบทุกรสชาติแน่นอนเพราะว่าชื่องานเราชื่อว่า The Sense of Feeling ครับผม
มันใกล้แล้วตอนนี้ความตื่นเต้นมันมากน้อยแค่ไหนแล้วแจ็คกี้
ตื่นเต้นมากๆมันนับถอยหลังแบบ
อีกไม่กี่วีคแล้วอ่ะ
มาทุกวันทุกวันทุกวันเลยอะไรเงี้ยก็จริงๆอยากจะทำให้เต็มที่มากที่สุดแหละครับด้วยความที่แบบว่าเป็นครั้งแรกของแจ็คกี้ในฐานะศิลปินเดี่ยวด้วยที่ได้มาทำแฟนคอนของตัวเองแล้วก็ในฐานะเจ้าของบริษัทด้วยที่ลงทุน จัด แฟนคอนครั้งแรกในชีวิตตัวเองอะไรเงี้ยก็จริงๆถ้าเป็นไปได้นะครับผมก็อยากจะขอให้ทุกคนช่วย support กันนะครับผมเล็กๆน้อยๆก็ได้ครับผมแบบว่าให้แจ็คกี้ได้มีโอกาสได้แสดงความสามารถหรือว่าแบบว่าได้มีโอกาสทำผลงานต่อในอนาคตอะไรเงี้ย
ขอถามถึงเรื่องการลงทุนนี่เราถึงหลักไหน
หลักไหนอะครับ
เออทุ่มไปเยอะไหม
มันก็หลายหลายหลายอยู่ครับหลายล้านอยู่ครับ ใช่ใช่ใช่
ถึงแบบพอจะบอก 7หรือ8หรืออะไรได้ไหม
หลักเลยเหรอ
อ๋อ ขอไม่บอกแล้วกันขอเป็นหลักล้านแล้วกันฮะ
หลักล้านก็คือเราก็พูดแล้วแสดงอย่างนี้เราต้องความคาดหวังค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ใช่ ความคาดหวัง ของตัวเองก็เยอะมากครับผมแต่ว่าแจ็คกี้ก็คิดว่าความคาดหวังของแฟนๆก็ไม่น่าน้อยไปกว่าผม
แล้วอย่างครึ่งปีแรกแจ็คกี้งานเยอะมากครึ่งปีหลังเอาพออัปเดตานนิดนึงได้ไหมว่ามันจะมีอะไรบ้างให้แฟนๆ นอกจากคอนเสิร์ตให้แฟนๆได้ติดตาม
นอกจากคอนเสิร์ต จริงๆแจ็คกี้ก็จะมีปล่อยเพลงใน EP 02 ของแจ็คกี้แหละครับผมก็ คิดว่ามีงานแสดงที่แบบว่ากำลังจะเริ่มถ่ายทำเร็วๆนี้นะครับผมยังไงก็อยากจะฝากทุกคนติดตามนะครับผมเป็นเรื่องที่ คิดว่าอาจจะมี บทบาทใหม่ๆอะไรให้แบบว่าทุกคนได้เห็นอะไรเงี้ย
ขออนุญาตถามเรื่องความที่ว่าเราหนึ่งเราเป็นคน จะพูดน้อยด้วยแต่ว่าเราก็เป็นตัวตึงของการเล่นคอนเสิร์ตเราจะมีมุก อะไรใดๆไหมแบบว่าส่งมุก
มุก
เออการแซวการอะไร
ก็ต้องรอไปลุ้นกันหน้างานแหละครับผมจริงๆช่วงนี้ผมพูดเยอะขึ้นแล้วนะ
อ๋อ
ใช่เพราะว่าแบบว่าผมฝึกพูดทุกวันเลยแบบว่า
เออ
ทั้งพูดพูดหน้าจบพูดคนเดียว
พูด เออเพราะเราต้องอินคนเดียวไงเราต้องอิน
พูดไปเรื่อย ไลฟ์พูดไปเรื่อยอะไรเงี้ยแจ็คกี้ก็พยายามจะฝึกพูดให้มันแบบว่า flow แล้วก็ทุกคนเข้าใจมากที่สุดให้ทุกคนได้แบบว่า ฟังแล้วฟังออกอะไรเงี้ยครับผม
เออ
แต่เราแปลหมีเนยได้อะตอนเนี้ย
แต่ผมแปลหมีเนยได้ผมว่าผมมีจิต
โอ้
สัมผัสผมสามารถสื่อสารกับเขาได้ใช่ครับ
ถึงน้องหมีเนย
ถ้าย้อนเมื่อกี้นี้พูดว่าอะไรบ้าง
เมื่อกี้นี้น้องหมีเนยใช่ไหมเมื่อกี้น้องหมีเนยพูดว่าวันนี้ดีใจมากที่ได้มาร่วมงาน MCMx Butterbear เพราะว่าวันนี้มีคอลเลกชันพิเศษที่เป็นคอลเลกชัน AW25 ที่เป็นคอลเลกชันที่
เออ
มี ลายน้องหมีเนยอยู่บนกระเป๋าด้วยอะไรเงี้ยก็คิดว่าเป็นคอลเลกชันที่ทุกคนแบบว่าน่าจะแบบว่าต้องจับจองกันซื้ออะไรอย่างนี้
แล้วเมื่อกี้น้องหมีเนยเขาให้เราเป็นที่หนึ่งเลยนะของวันนี้
จริงเหรอ
จริงเขาถามแล้วว่าให้ใครเป็นที่หนึ่งวันนี้เขาให้แจ็คกี้เป็นที่หนึ่ง
ใช่เขาบอก
ขอบคุณน้องหมีเนยมากๆนะน้องหมีเนยแบบว่า
เขาบอกว่าพี่แจ็คกี้หล่อมาก
น่ารักมากๆอะไรเงี้ยจริงๆแจ็คกี้ก็ชอบน้องเวลาน้องมาทำงานเพราะว่าผมว่าน้องดู enjoy แล้วก็ดูแบบว่าทำให้ทุกคนแบบมีความสุขได้
จะมีโอกาสได้เห็นมีเนยขึ้นคอนเสิร์ตเราไหม
อุ้ย
เฮ้ย
เป็นตัวรับไงตัวรับ
ไม่รู้อ่ะ
เป็น member ลับเป็น member ลับ
ที่บอกเออเป็น member รับ
ไม่รู้ไม่บอกครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับฝากด้วยนะครับผม
เดี๋ยวใส่ insert
26 กรกฎาคมนี้นะครับผม
ปูตรง อีกรอบหนึ่งอ่ะ
ฝากด้วยนะครับผมบัตรยังไม่หมดนะครับผมยังเหลืออีก2โซนนะครับโซน B นะครับผมยังเหลืออีกนิดนึงครับโซน C นะครับผมเหลืออีกนิดหน่อยนะครับผมใครกดไม่ทันผม
ใช่แจ็คกี้หรือ AI
พลาดนะครับผม ไม่เปิดรอบเพิ่มนะครับผมบัตรคอนเสิร์ตนี้หมดแล้วหมดเลย
กดที่ไหนคะกดที่ไหนคะแจ็คกี้
จัดที่เซ็นทรัลเวิลด์พาร์คชั้น 7 นะครับผมกดบัตรได้ที่ Event Pop นะครับผมกดเข้าเว็บไปง่ายมากนะครับผมเข้าไปปุ๊บกดเลือกโซนกดเลือกที่นั่งนะครับผม ไปกันได้เลยนะครับอย่าลืมมาเจอผมนะครับ
โอเค ไม่ใช่แจ็คกี้หรือ AI
แจ็คกี้ครับแจ็คกี้แจ็คกี้
เก่งมาก
ขอบคุณครับ
พูดเก่งมาก ตั้งแต่ เก่ง รอชมรอชมตั้งแต่เมื่อวาน
ขอตรงนี้ ไม่ได้ของ
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ